นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สมเร็จสมหวังดั่งใจ วันนี้เป็นวันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันอาทิตย์แรม 4 ค่ำเดือน 12 ปีมะเสง วันนี้เป็นวันโลกาวินาศหลีกเลี่ยงการมงคลนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีเขียวสีเขียวขี้ม้าสีตองอ่อนเสียบโชคของวันนี้คือสีฟ้าสีน้ำเงินสีครามสีน้ำทะเลสีกรมท่าทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือหยกมรกตพลอยสีเขียวหินสีเขียวเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสอสราโสโบรสีสอเสือหอหีบรอจุราออ่างและหอนคู่ เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิง เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับคือดอชดาตบตักทอฐานทบดูทอพุทธเท่าและนอนเนนเลขมงคลวันนี้เลข1เลข4และเลข2 Mindset วันนี้ <coughs> อาจารย์ถวัลย์ดัชนีกล่าวไว้ว่า ผมไม่เคยเห็นอัจฉริยะ ที่ อยู่ดีๆก็เป็นอัจฉริยะขึ้นมาเลย ทุกคนต้องฝึกฝน อย่างตัวผมเองฝึกฝนอย่างน้อยวันละ9ชั่วโมงติดต่อกันมา50ปี ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ